ในคราวที่แล้วมานะอภิธัมมัตถสังคหะ เป็นอันว่า โลภะมูลจิต
หรือโลภะสหคตจิต
แตกเป็น8ดวงหรือ8ประเภท
ก็เพราะอาศัยปัจจัยเครื่องจำแนก
บางอย่างเข้ามาประกอบ
กัน นั่นก็คือเวทนา
และก็
สัมปยุตตธรรมคือทิฏฐิและก็สังขารนะครับ โลภะมูลจิตว่าโดยมูลมีดวงเดียวเท่านั้น
นะครับ
เรียกว่าโลภะมูลจิตนั่นแหละ
แต่ว่าพอ
เอาเวทนามาเป็นเครื่องจำแนกก็กลายเป็นสองดวงขึ้นมาทันที
สองดวงยังไงทราบไหม
ช่วยว่าให้ฟัง ดวงหนึ่งสหรคตด้วยโสมนัสดวงหนึ่งสหรคตด้วยอุเบกขา
นะครับ
ทีนี้ถ้าหากว่า เพิ่มอุปกรณ์เครื่องจำแนกเข้ามา
อีกอย่าง
คือทิฏฐิมันจะกลายเป็นกี่ดวงคราวนี้ สี่สิครับ
จากสองเป็นสี่
นะคือแต่ละดวงที่กล่าวแล้วนะครับแตกเป็นสองดวง
อย่างนี้คือสัมปยุต
กับทิฏฐิดวงหนึ่ง วิปยุตจากทิฏฐิดวงหนึ่ง
นะ
เมื่อเป็นเช่นนี้ก็กลายเป็นสี่ นะ สี่ดวงเหล่านี้แหละแต่ละดวง ก็อาศัยสังขารมาเป็นเครื่องจำแนก
นะ
แต่ละดวงนั้นกลายเป็นสองดวงรวมแล้วก็เลยกลายเป็นแปดดวงนะ
ว่าดวงหนึ่ง
เป็นสังขาริกมีสังขารกระตุ้นชักชวน
แต่ว่าอีกดวงหนึ่งเป็นอสังขาริก
ไม่มีสังขารนะครับ ทีนี้
เมื่อเป็นเช่นนี้ก็น่าจะทราบ
ในความเป็นมาเกี่ยวกับปัจจัยเครื่องจำแนกอะไรนี้นะ ว่า อะไรนะ
โสมนัส นะทำไมถึง ทำเราอื่นมีอยู่แต่ว่าพระผู้มีพระภาค นะ กลับ ทรงเลือกเอา อุปกรณ์สามอย่างนี้เท่านั้นคือเวทนาทิฏฐิกับสังขารมาเป็นเครื่องจำแนก เท่าที่เรียนไปแล้วได้เหตุผลว่ายังไงครับ เพราะเหตุไรนะ เอาเวทนาอย่างเดียวก่อนเพราะเหตุไรถึง เอาเวทนามาเป็นเครื่องจำแนกเพื่อการศึกษาโลภะมูลจิต เพราะอะไร มันจะช่วยให้สะดวกขึ้นมายังไง นะ อย่างถ้าเราเอาผัสสะมาเป็นเครื่องจำแนกเนี่ยได้ไหมวิตกหรือวิจารอะไร ไม่ได้ยังไง ผัสสะการกระทบอารมณ์มันมีอยู่ในจิตทุกดวง จิตทุกดวงมีการรู้อารมณ์เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการกระทบอารมณ์ วิตก ก็ท่านเรียนไปถึงปริเฉทที่สองพบว่า ไม่เกิดเรื่องกับจิตทุกดวงก็จริงอยู่แต่ว่าเกือบทุกดวง นะ และโดยเฉพาะ อกุศลทุกดวงล้วนแต่มีวิตก เพราะฉะนั้นไม่อาจจะใช้วิตกหรือแม้วิจาร นะจึงเป็นความตรึกความตรองอารมณ์ มาเป็นเครื่องจำแนก แสดงให้เห็นจิตดวงนี้ว่ามีแต่ความแตกต่างกับจิตดวงอื่นอย่างไร นะ พูดง่ายๆว่าเปล่าประโยชน์ นะ อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าเวทนานั่นแหละนะครับ จึงอยู่เวทนาเจตสิกตัวเดียวแต่ว่ามีการแปรไปตามการเป็นไปในอารมณ์ นะ เป็นสามอย่างคือโสมนัส อะไรนะสุข ทุกข์อุเบกขา ทุกข์แยกเป็นทางกายกับทางใจทางกายก็สุขนั่นแหละทางใจโสมนัส ทุกข์ก็ทางกายทางใจ นะทางกายก็ทุกข์นั่นแหละทางใจก็โสมนัสอุเบกขาไม่มีการจำแนกเพราะเป็นทางใจอย่างเดียว นะ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็สามารถ อาศัย เวทนามาเป็นเครื่องจำแนกให้เห็นความต่างกันได้ อย่าว่าแต่ความต่างกันในอกุศลจิต12ดวงทั้ง12ดวงเลย แม้ใน โลภะมูลจิตด้วยกันก็ยังมีความต่างกันด้วยเวทนา นะเกี่ยวกับว่า พวกหนึ่ง มีเวทนาเป็นโสมนัส แต่ว่าอีกพวกหนึ่งมีเวทนาเป็นอุเบกขา ทั้งที่เป็นโลภะมูลจิตด้วยกัน เพราะฉะนั้น น่าจะหยิบยกเอาเวทนาเนี่ยเป็นเครื่องจำแนกก็จะได้เข้าใจ โลภะมูลจิตได้ดีนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า ทรงเล็งเห็นอย่างนี้แล้วก็ทรงนำเอาเวทนามาเป็นเครื่องจำแนก นะครับ ประการหนึ่งนะครับ แล้วก็เกิดพบอีกว่าทิฏฐินี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อจะเกิด ก็เกิดร่วมกับโลภะมูลจิตก็ให้จริงอยู่ นะเอาละอกุศลดวงอื่นๆเนี่ยไม่มีทิฏฐิเกิดร่วมด้วยหรอกแต่ว่าเวลาเขาจะเกิดเขาต้องเกิดร่วมกับโลภะมูลจิตพลากจากโลภะไม่ได้เพราะทิฏฐิความเห็นผิดต้องเป็นไปกับอารมณ์ที่สัตว์ชอบใจ นะ อารมณ์ที่สัตว์ยินดีเพราะฉะนั้นต้องเกิดร่วมกับโลภะมูลจิต แต่ถึงกระนั้นก็ปรากฏว่าเวลาใดมีโลภะเกิดขึ้นในเวลานั้นไม่จำเป็นต้องมีทิฏฐิก็ได้ นะ ก็แสดงว่าทิฏฐิแม้เกิดก็ไม่แน่นอน นะครับ จึงอาจอาศัยทิฏฐิมาเป็นเครื่องจำแนกได้อีกว่าพวกหนึ่งนะมีทิฏฐิเกิดร่วมด้วยนะแต่ว่าอีกพวกหนึ่งไม่มีทิฏฐิเกิดร่วมด้วย ถ้าหากว่าทิฏฐิเป็นสาธารณะแก่อกุศลทุกดวงหรือแค่โลภะมูลจิตนี่แหละแต่ว่าทุกดวง พระพุทธเจ้าก็จะไม่ทรงยกเอาทิฏฐิมาเป็นเครื่องจำแนกเพราะมันจำแนกไม่ได้ นะให้เห็นความต่างกันว่าดวงนี้ต่างกันอย่างดวงนี้นะมันเป็นสาธารณะไปหมดแล้ว นะครับ ของอะไรที่เป็นสาธารณะมีแก่จิตทุกดวงไม่จำเป็นต้องพูดถึงนะครับ นะที่ทรงนำมาเป็นเครื่องจำแนกก็เพราะว่าทิฏฐินะมีใน โลภะมูลจิตบางดวง นะ ไม่มีในโลภะมูลจิตบางดวง นะทีนี้ก็แบ่งพวกได้คราวนี้ว่าพวกนี้มีทิฏฐิเกิดร่วมแต่พวกไม่มีทิฏฐิเกิดร่วม นะแม้สังขารก็อย่างนั้นแหละนะครับคือบางพวกมีสังขารบางพวกไม่มีสังขาร นะจึงอ่านเอาสังขารมาเป็นเครื่องจำแนกเขาอีกอย่างหนึ่ง นะครับความจริงสามารถจะเอาธรรมะอย่างอื่นมาเป็นเครื่องจำแนกได้อีกนะ ไม่ใช่เฉพาะสามอย่างนี้หรอกแต่ว่าไม่มีประโยชน์ เอาเพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นเหตุให้ฟั่นเฟือไปเปล่าๆนะ ทรงกำหนดแล้วว่า8ดวงนี่แหละจำแนกว่า8ดวงนี่แหละจะทำให้เกิดความเข้าใจได้ดี เหลือนอกนั้นก็ ทราบโดยในคือเรียนเข้าใจแล้วดี8ดวงนี้ดีแล้วก็เข้าใจเองว่าโลภะมูลจิตเนี่ยจริงๆแล้ว มีปัจจัยที่ทำให้เกิดมากมายนะครับ แตกต่างกันมากมาย เพราะฉะนั้น ท่านผู้ใดไปฟังใครเขาพูดที่ไหนว่าจิตมีเท่านั้นดวงจิตมีเท่านี้ดวงอย่าไป คัดค้านอย่าไปเยาะเย้ยอย่าไปติเตียน นะว่าเขาพูดผิด เช่นเขาพูดว่าโลภะมูลจิตมีดวงเดียวเท่านั้นแหละเอาที่ไหนมาพูดว่า8ดวงนี้นะ อย่าไปบอกว่านี่ไม่ได้เรียนโลภะมูลจิต เขาบอกว่าโลภะมี8ดวงที่ไหนมีดวงเดียวเท่านั้นเอง แต่ก็บอกว่านี่ไม่รู้จริงถ้าศึกษาแล้วถึงได้ก็รู้สิว่ามี8ดวง นะ เราพอเราพูดอย่างนี้ปั๊บเราก็ไม่รู้จริงเหมือนกันไอ้ที่ว่าเขาไม่รู้จริงดวงเดียวก็ได้ครับว่าโดยมูลเนี่ย นะคือเป็นจิตพวกที่มีโลภะเป็นมูล นะ หรือเขามาบอกว่าสองดวงก็ได้อีกนะว่ากันตามเวทนาดวงหนึ่งโสมนัสดวงหนึ่งอุเบกขาอย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะฉะนั้นแปดดวงนี่เป็นเพียงนิทัศนะที่ท่านยกมาแสดง ให้ ท่านได้เข้าใจโลภะมูลจิต และคำว่าดวงดวงดวงนะ ความจริงนะ ก็ใช้อย่างที่เขาใช้กัน ลักษณะนามว่าดวงดวงดวง นะผมไม่อยากจะขัดคอตำราที่เขาใช้ไปแล้วเขาใช้คำว่าดวงดวงดวงใช้ดวงบ้างนะ เพื่อให้นักศึกษาเก่า ได้ ศึกษาโดยสะดวกฟังสะดวกนะความจริงมันอย่างนะหรือประเภทนะ ถ้าดวงมันจำกัดไปนะครับแปดดวงมันแปดดวงไม่ใช่จริงๆ แต่ที่จริงมันแปดพวก หรือแปดประเภทนะครับ เข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับใช้คำว่าดวงต่อไปอีกก็ได้ นะ ทีนี้นะเหตุผลที่ว่าทำไมถึงเอา เฉพาะโสมนัสเป็นต้นมาเป็นเครื่องจำแนกเนี่ยก็ ว่าไปแล้วทีนี้ก็เหตุเกิดขึ้นแห่งโสมนัสเป็นต้น ก็ว่าไปแล้วใช่ไหมว่าไปแล้วใช่ไหม ยังเลย ว่างแล้วว่าแล้วบ้าง ไอ้ที่บ้างนะคืออะไรฮะ เหตุเกิดขึ้นแห่งโสมนัสคืออาจจะมีคนสงสัยว่าอีกพวกหนึ่งไม่เห็นมีเวทนาเป็นโสมนัสเนี่ย นะแต่ พวกนี้ทำไมมีเวทนาเป็นโสมนัส ไอ้ที่ว่าไม่มีเวทนาเป็นโสมนัสเนี่ย กี่ดวง ที่มีเวทนาเป็นโสมนัสล่ะ สี่ นะ นั่นแหละทำไมพวกนี้ถึงเกิดมีเวทนาเป็นโสมนัส ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย นะ โสมนัสเกิดขึ้นในดวงนี้ก็ไม่ใช่นึกจะเกิดก็เกิดนะครับ เกิดเพราะเหตุเพราะปัจจัยเพราะฉะนั้น ควรจะกล่าวถึงเหตุถึงปัจจัย ของโสมนัสเวทนาจึง จะได้เกิดความรู้ว่าเพราะเหตุไร สี่ดวงนี้จึงมีเวทนาเป็นโสมนัส นะ ท่านบอกอันหนึ่งอิทธารมโดยสภาวะหรือโดยปริกัป อิทธารมก็ดีอนิฏฐารมก็ดีหรือมัชฌัตตารมก็ดีนะครับ ในระยะนี้ท่านฟังอย่างหยาบๆไปก่อนท่านจะได้คำอธิบายอย่างละเอียดอีกทีก็ในปริเฉทที่3นะ นะขอนำมากล่าว โดยกำหนดแค่ว่าจะทำให้เกิดความเข้าใจโลภะมูลจิต8ดวงนี้เท่านั้น อิทธารมโดยสภาวะหรือโดยปริกัป สองความเป็นผู้มีปฏิสนธิจิตสหรคตโดยโสมนัสเวทนา สามความเป็นผู้มี เป็นความเป็นบุคคลผู้มีปกติไม่ลึกซึ้ง อธิบายว่าอารมณ์มีรูปรูปก็คือภาพที่ตาเห็น เป็นต้นนะ รวมแล้ว6อย่างรูปเสียงกลิ่นรส อะไรต่ออะไรชื่อว่าอิทธารมณ์เพราะเป็นอารมณ์ที่สัตว์ทั้งหลายพึงปรารถนาคือพึงต้องการพึงแสวงหา นะครับนี่ว่า ตามศัพท์ที่ของศัพท์มันเป็นอย่างนี้ นะครับ ถึงเกิดสัตว์ไม่ปรารถนาตั้งที่เป็นอิทธารมณ์นะครับก็ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงชื่อได้นะ ชื่อกำหนดไว้ตามความนิยมส่วนมาก ชื่อว่าอิทธารมณ์โดยสภาวะได้แก่อิทธารมณ์ตามสภาวะที่มีจริงเป็นจริงแห่งธรรมที่เป็นอารมณ์นั้นไม่เนื่องกับสัตว์อื่นว่าจะชอบใจหรือไม่ชอบใจ นะ ตามสภาวะที่มีจริงเป็นจริงคือเขาเป็นอิทธารมณ์โดยสภาวะจริงๆนะ เช่นอย่างภาพเทวดาที่ปรากฏให้เห็นจันว่าเป็นอิทธารมณ์แน่ๆ เพราะอะไร เป็นอิทธารมณ์ เพราะอัตภาพของเทวดาบังเกิดด้วยกุศลกรรม นะ กรรมกุศลถึงภาพมนุษย์ก็เถอะ เพียงแต่ว่ากุศลด้อยกว่ากุศลที่เป็นเหตุให้เกิดเป็นเทวดาเท่านั้นเอง นะจัดว่าเป็นอิทธารมณ์โดยส่วนเดียวเพราะบังเกิดด้วยอานุภาพแห่งกุศลกรรม กรรมกุศลไว้จึงได้เกิดเป็นเทวดา เพราะฉะนั้นเราเห็นภาพเทวดาก็ชื่อว่าเวลานั้น อารมณ์ของจักขุวิญญาณคือการเห็น เป็นอิทธารมณ์โดยสภาวะ นะ ไม่ว่าผู้ที่พบเห็นนั้นจะเกิดความยินดีพอใจ ก็ตามหรือไม่เกิดความยินดีพอใจก็ตามเห็นไหมไม่ขึ้นอยู่กับไอ้จิตใจที่ผันผวนปรวนแปรเปลี่ยนแปลงไปได้ของแต่ละคน นะ ขอคนสองคนเห็นภาพเทวดาด้วยกันคนหนึ่งเห็น นะสาธุอนุโมทนา ว่าเป็นบุญของเราในสมัยเห็นอย่างนี้อีกคนหนึ่งโอ้ย ผีหลอกเลยแล้วก็วิ่งเพ่นไปนะ อีกคนหนึ่งที่ว่านี่ไม่ยินดีเลยในอันที่จะได้เห็น เพราะฉะนั้นคนหนึ่งชอบใจคนหนึ่งไม่ชอบใจ นะแต่อารมณ์นั้นเป็นอิทธารมณ์ อย่างนี้เขาเรียกว่าโดยสภาวะ นะครับ <coughs> ทีนี้ชื่อว่าอิทธารมณ์โดยปริกัป นะ ได้แก่อิทธารมณ์ตามความสำคัญโดยวิปลาส นะปริกัปนะคือสำคัญ เนี่ยหรือกำหนดหรือหมายเอาอะไรเงี้ยนะ อิทธารมณ์ตามความสำคัญเหน็บเข้าไปในว่าด้วยวิปลาส แต่วิปลาสนะปกติเขาแปลว่าบ้า นะแต่คนที่มีจิตวิปลาสไปแล้วก็คือว่า มีจิตผิดปกติไปแล้วนะครับ
เป็นโรคจิตไปแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ในทางศาสนาคนดีๆนะไม่มีใครเรียกว่าบ้าก็มีวิปลาสได้ นะในเมื่อเกิด <coughs> เห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง นะ ของไม่งามไปเห็นว่างามของไม่เที่ยงไปเห็นว่าเที่ยงของ เป็นทุกข์ไปเห็นว่าเป็นสุข เป็นอนัตตาไปเห็นว่าเป็นอนัตตาอย่างเป็น อนัตตาไปเห็นว่าเป็นอัตตาอย่างนี้นะครับ ก็เรียกว่าวิปลาสนะ เห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง วิปลาสนี่แหละทำให้สำคัญผิดในอารมณ์ทั้งหลาย นะกล่าวคืออารมณ์นั้นเมื่อตนได้เห็นแล้วได้ยินแล้วเกิดความยินดีพอใจขึ้นก็สำคัญว่าเป็นอิทธารมณ์นี่อารมณ์มันดีนะครับ อารมณ์มันดีอารมณ์มันดี นะเห็นแล้วเกิดความสบายใจ เกิดความยินดีพอใจเอาความสบายใจยินดีพอใจความสุขใจของตนเป็นเครื่องวัดอารมณ์ว่างั้นเถอะ ว่าอารมณ์นี้ดีเป็นอิทธารมณ์ แต่ถ้าหากว่าเห็นแล้ว นะเกิดความไม่สบายใจไม่พอใจไม่สะดวกใจนะ ก็บอกว่าเป็นอนิฏฐารมณ์นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าโดยปริกัปนะ เช่นภาพสัตว์เดรัจฉานซึ่งเป็นอนิฏฐารมณ์ อารมณ์ที่สัตว์ไม่พึงปรารถนาโดยสภาวะเป็นอนิฏฐารมณ์โดยสภาวะ เพราะว่าอัตภาพสัตว์เดรัจฉานบังเกิดด้วย อกุศลกรรม ทำอกุศลกรรมเอาไว้จึงเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานว่างั้นก็แล้วกัน แต่ว่าเกิดแล้วมีรูปร่างสีสันงดงาม อย่างผีเสื้อสีสวยๆนก สีสวยๆปลาสีสวยๆ ก็สร้างความพึงพอใจให้เกิดแก่ผู้ประสบพบเห็นได้ นะ อารมณ์เช่นนี้ก็ย่อมเป็นอารมณ์ที่สัตว์ปรารถนาเหมือนกัน เป็นอิทธารมณ์เหมือนกันแต่ว่าขอให้ทราบว่าเป็นอิทธารมณ์โดย ปริกัปไม่ใช่สภาวะ นะ ท่านฟังอย่างนี้แล้ว นะ ท่านอย่า เกิด ความคิดอย่างนี้นะเราเลี้ยงนกไว้ที่บ้านแหมสีสันมันสวยกลับบ้านต้องรีบไปปล่อยมันเสีย นะ เพราะความจริงมันเป็นอนิจฐารมณ์ นะโดยสภาวะและเป็นอนิจฐารมณ์เรารีบไปปล่อยมันเสีย นะถ้าไปทำอย่างนี้ด้วยความคิดเพียงเท่านี้ไม่ได้เกิดจากความกรุณาสัตว์อะไรแต่ประการใดเห็นว่ามันถูกขังกรงอยู่นานแล้วปล่อย ด้วยความคิดอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร คนถือมงคลนะ <coughs> ไอ้การเห็นนั่นนะไม่ใช่ธรรมที่ควรเจริญ เห็นภาพดีก็ตามภาพไม่ดีก็ตามเป็นอิทธารมก็ตามเป็นอนิถารมก็ตามไม่ใช่ธรรมที่ควรเจริญเพราะเป็นวิบาก ของกุศลของอกุศลที่เกิดมาแล้วที่เราได้ทำไปแล้วนะครับ <coughs> นะ ถ้าหากว่าเราไปถึงบ้านปล่อยนก ฉันจะได้ไม่มีวิบากที่มันต้องไปเห็น อนิถารมโดยสภาวะ แสดงว่าคิดจะเจริญวิบากที่มันดีๆนะครับ วิบากนั้นเป็นผลของกรรมเราทำกรรมไว้แล้วเราก็ต้องเสวยเมื่อถึงคราวเป็นธรรมดาหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะ ธรรมที่ควรเจริญนะคือกุศลต่างหาก นะถ้าหากว่านกนั้นมันเป็นพิกลพิการแล้วเราไปปล่อยมันจะทำยังไงล่ะ โดยเฉพาะเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆจนโตมันหากินไม่เป็น ออกไปจากกรงไกลไปไม่กี่วา ก็เข้าปากแมวไปซะแล้วนะ ซึ่งเราก็พอจะรู้อยู่นะครับ แล้วเราทำอย่างนั้น ก็ไม่สมควรนะครับเห็นก็เห็นไปเถอะไม่เป็นไรอยู่ที่ตรงนั้น เพียงแต่ว่าเห็นแล้วเกิดรู้สึกยังไง ต่อมานั่นต่างหากความเป็นกุศลอกุศลเนี่ยมันหลังจากเห็นจากได้ยินจากได้กลิ่นอะไรแล้วนะ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระอริยสาวกทั้งหลาย นะตลอดจนเป็นผู้ เป็นปุถุชนคนกิเลสหนา นะมีการเห็นภาพได้ยินเสียงเป็นต้นเท่าๆกันนี่แหละ แต่ว่า นะเห็นแล้วได้ยินแล้วจิตใจแตกต่างประการใดนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ท่านเห็นภาพเดียวกับเราแต่ท่านไม่เกิดความ <coughs> อะไรนะยินดียินร้ายอะไรเลยนะครับแต่เราก็ยังหวั่นไหวเพราะอำนาจความยินดียินร้ายได้ อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นไอ้นานาจิตตังไม่ได้อยู่ที่ เห็นนะ ขณะเห็นเนี่ยเหมือนกันหมดคือเป็นวิบากจักขุวิญญาณเหมือนกันหมดเป็นจิตชนิดหนึ่งแต่มานาจิตนานาจิตตังหลังจากเห็นแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นคนสองคนเห็นภาพเดียวกันนะเห็นไหม ไอการเห็นเขาเหมือนกันถามว่าเห็นอะไรตอบมาเหมือนกันหมด นะแต่ว่าปรากฏว่าคนหนึ่งชอบคนหนึ่งไม่ชอบไอ้ภาพที่เห็นนะ นั่นแหละนานาจิตตัง นะครับไอ้ตรงโลภะมูลจิตเนี่ยนะครับพอมาถึงโลภะมูลจิต หรืออกุศลจิตชนิดอื่นหรือไม่กุศลก็ตามตรงนี้แหละมันเป็นพวกนานาจิตตัง <laughs> นะ แต่คราวนี้เราเกิดชอบ นะก็ไม่คำนึงถึงแล้ว อารมณ์นั้นมูลเหตุมันจะเกิดจากอะไร นกสีสันสวยงามผีเสื้อสีสันสวยงาม นะครับ เราชอบเราก็ รู้สึกว่าอันนี้เป็นอารมณ์ที่น่าปรารถนา คือใครที่จะประสบพบเห็นอยู่เรื่อยๆพูดง่ายๆว่าเป็นอิทธารมณ์สำหรับเรา อย่างนี้เขาเรียกว่าอิทธารมณ์โดยปริกัปนะ <coughs> ทั้งอิทธารมณ์โดยสภาวะทั้งอิทธารมณ์โดยปริกัปย่อมเป็นเหตุให้เกิดโสมนัสเวทนาได้ นะ บางทีไอ้ความชอบใจของเราเนี่ยนะก็เกิดตรงกับสภาวะ นะหมายความว่าอันนั้นเป็นอิทธารมณ์โดยสภาวะด้วยและเราก็พอใจด้วย นะ ยกตัวอย่างพระวักกะลิ นะครับเห็นภาพพระพุทธเจ้าเป็นอิทธารมณ์แน่ๆแหมสวยงามเหลือเกินถึงพร้อมด้วยพระมหาปุริสลักษณะทุกสิ่งทุกอย่าง นะเห็นแล้วเป็นบุญตา นะเกิดความชอบใจนะความยินดีใคร่ที่จะเห็นอย่างรุนแรง พูดง่ายๆไม่เป็นอันได้กินข้าวกินน้ำกันคอยตามดูพระพุทธเจ้า ขนาดนั้นแล้วแกยังไม่หนำใจอีกนะน้อยไปว่างั้น นะ อย่ากันนั้นเลยทิ้งเพศฆราวาสไปบวชซะเถอะ จะได้ติดตามใกล้ชิดเราเห็นอยู่ตลอดเวลา นะพอคิดอย่างนี้แล้วก็ไปบวชนะครับ อิทธารมณ์นั้น เป็นสภาวะนะโดยสภาวะนะฮะ เพราะว่าบังเกิดกุศลด้วยกุศลกรรมที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะ ที่กุศลกรรมของใครๆก็ไม่อาจจะเทียบเคียงได้ นะครับ และพระวัจจรินั้นก็ชอบ นะเพราะฉะนั้นความชอบใจหรือโลภะมูลจิตของพระวักกะลินะฮะก็เป็นไปคล้อยไปตามอารมณ์ตามความเป็นจริง แต่ว่าอีกพวกนึงคือพวกเดรัจฉีมิจฉาทิฏฐิ นะครับนอกศาสนา เห็นพระพุทธเจ้าแต่ละครั้งนะครับ ยังกะจิวยี่ในเรื่องสามก๊กคือแทบจะกระอักเลือดไอ้ความที่เจ็บใจ ว่าสมณะ ผู้นี้มาทำให้ ลาภสักการของเราเสื่อม คนหันไปนับถือพระสมณะผู้นี้กันหมด จนทำให้เราถูกทอดทิ้งลาภสักการเราก็เสื่อมไปเห็นแล้วก็ รู้สึกว่าเห็นตัวอัปมงคลอะไรอย่างนั้น นะ แทบจะกระอักเลือดออกมาเป็นลิ่มๆเห็นไหมเห็นเขาก็เห็นภาพพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกับพระวักกะลีเห็น นะ แต่ยังไงยังไง นะภาพนั้นก็เป็นอิทธารมณ์นั่นแหละ โดยสภาวะเปลี่ยนไม่ได้ นะครับ ทีนี้พูดถึงโลภะของคนที่เกิดขึ้นแล้ว โลภะมูลจิตของคนที่ <coughs> ของคนใครก็ตามนะที่เกิดขึ้นแล้วในเวลานั้นนะครับถ้าหากว่ามีเวทนาเป็นโสมนัส ก็ปรากฏว่าอารมณ์นั้นจะต้องเป็นอิทธารมณ์ ส่วนว่าจะโดยสภาวะหรือโดยปริกัปนั้นก็แล้วแต่ นะ นะ ย่อมเป็นเหตุให้เกิดโสมนัสเวทนาอันเป็นไปกับความโลภนี้ได้ ส่วนมากจะเป็นอิทธารมณ์โดยปริกัปนะส่วนมากโดยปริกัป นะ ยังไงยังไงตนเองก็อาศัยความชอบใจ แล้วมากำหนดเอาว่าเป็นอิทธารมณ์ นะ ผมว่าอย่างพระวักกะลิก็เถอะ นะ ก็เกิดไปถูกใจพระวักกะลินะพระวักกะลิจึงรู้สึกว่าเป็นอารมณ์ที่มันน่าปรารถนานะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่โดยปริกัปเป็นสำคัญนะ เพราะสัตว์ทั้งหลายผู้มีวิปลาสหนาแน่นย่อมมีปกติสำคัญว่าน่าปรารถนาด้วยอำนาจแห่งวิปลาสมีสุภวิปลาสเป็นต้นคือเห็นสุภวิปลาสก็คือเห็นความเคลื่อนว่าเป็นของงามนะ อะไรอะไรในโลกนี้ไอ้ที่งามนั้นมันไม่มีหรอกนะครับ นะนี่เป็นปัจจัยประการหนึ่งนะครับ